ว่ากันว่าถ้าคนตายแล้วจะได้ไปสวรรค์ แต่ว่า ผมไม่คิดแบบนั้น คนที่ตายไป คงจะเดินทางเข้าไปอยู่ในหัวใจของใครบางคน และมีชีวิตอยู่ต่อไป ในความทรงจำของคนคนนั้น พ่อกับแม่ของผมก็ยังคงอยู่ ในใจของพวกผมเช่นกัน แต่ไม่นาน มันก็จะเลือนหายไป เพราะฉะนั้น มนุษย์ถึงได้อยากจะทิ้งอะไรบางอย่างไว้ข้างหลัง เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองถูกลืม
ถ่ายติดไปบ้างหรือเปล่านะ ช่องมองภาพมืดไปหมดเลย
และเพื่อที่จะไม่ลืม
อ๋อ เอะ อะ อะไรอะอะ อ๋อ อ๋อ
อ๋อ มือสวยจัง เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมเรา อ๋อ เอ๊ะเมื่อคืนเรา กะว่าจะเอาฟิล์มไวแสงที่ได้มาไปลองถ่าย แล้วก็
ไคคุงถ้าไม่รีบตื่นเดี๋ยวจะไปเรียนสายเอานะ
อ๋อ ครับ ซัมเมอร์รักจากต่างดาว
微笑すぎる潮風、君は黙ってるだけ。本当はその横顔触れてみたいのに、くじけてた気がしてた。あれはそう夢の中、現実の境界を風がさらう。何気ない言葉で輝き出した日常、いつか見た映画みたいだね。季節が巡り巡っても僕らをずっと待ってる。焦げたフィルムのような夏の香り、続いて消えない予感、覗いたれず
ทำงานเมืองนอกเหรอ
เอาน่าจริงๆก็แค่3 เดือนเองแหละ
อืม ที่ไหนอ่ะ
โบลิเวียเห็นว่าคนที่นั่นไม่พอน่ะ นี่ไข่คุง
อ๋อ
พี่คิดว่า จะไปดีไหมนะ
พี่อยากไปไม่ใช่เหรอก็ดีแล้วนี่นะไปเถอะ ผมหาอะไรกินเองได้นะแถมใกล้ปิดเทอมหน้าร้อนแล้วด้วย
<laughs> อย่าคิดว่าอยู่คนเดียวแล้วจะทำตัวเหลวไหลได้นะ
ครับครับ
แล้วก็ นั่งให้มันดีๆหน่อยสิ เดี๋ยวพี่จะแวะซื้อของตอนขากลับนะ แต่คงไม่เกิน1 ทุ่มหรอก
รับทราบครับ ไปดีมาดีนะ
เธอก็ไปดีมาดีด้วยนะ
อืม อยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอฮะ อืมวิวดีจังเลยฮะ อ๋อ ผู้หญิง ผมแดง
ทำไมกันล่ะ ทำไมถึงได้เอาแต่มองเรา นี่เรา ทำอะไรผิดไปหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็เลือก location ได้แล้วเหรอไคคุง
เออเอ๊ะ
เมื่อวานนี้หิ้วกล้องออกไปหา location นี่นาไม่ใช่เหรอ
เปล่าหรอกเมื่อวานแค่ออกไปลองฟิล์มน่ะ
จะถ่ายหนังไม่ใช่เหรอคุณผู้กำกับ
เหรอ ก็แค่ถ่ายอะไรที่อยากถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปงั้นๆล่ะ
อะไรกันเล่าฉันแค่อยากจะช่วยนายเองนะ
แต่ว่านะถ้าหนังเรื่องนั้นเทสึโร่คงเป็นคนเล่นแล้วก็สาวๆคงกรี๊ดกันแน่เลย
งั้นเหรอ
ฉันไม่เล่นหรอกหน้าว่าแต่เธอมิโอะสนใจไหม
ฮะ
ใครให้มิโอะเล่นเป็นตัวเอกสิหน้าร้อนแล้วด้วยถ่ายออกมาให้เหมือนพวกไอดอลอะไรแบบเนี้ย
ฮะ
ว่าไงล่ะ ไม่ต้องใช้เงินมากแถมบทก็ไม่ต้องด้วย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โอ๊ย โดนจ้องเขม็งเลยโดนเอาไปจิ้นด้วย
เฮ้ยพวกผู้ชายนี่หื่นกันจริงๆเลย
ล้อเล่นหน่อยเดียวเองแต่ว่านะ
ฮะ
ฉันอยากถ่ายอะไรสักอย่างนะ
อะไรที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน อะไรสักอย่างเนี่ย
นั่นน่ะสินะก็พวกเราอะเป็นเด็กม.ปลายนี่นะ
น่ารักแล้วด้วย
จริงด้วยเนาะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
เฮ้ย
เหรอ
ก็คิดว่านายถ่ายอะไรอยู่เนี่ย
เอ๊ะ
ชอบแบบนี้เองเหรอเนี่ย
อ่ะ
กล้องยังเดินอยู่เลยนะ
ว่า เปล่านะไม่ใช่แบบนั้น
อย่างนี้นี่เอง จะว่าไปสาวน้อยคนเมื่อกี้ตรงข้ามกับคณะเลยนะ
นี่หมายความว่ายังไงเหรอยะ
ก็ตามนั้นแหละ
น้อยแน่แล้วหมายความว่าไงเล่า
ก็บอกว่าแบบนั้นแหละ
อะไรกันเล่านายนี่มัน
เอานะเอานะใจเย็นหน่อยสิคะนะ
นี่พี่โอเธออยู่ฝ่าย
และแน่นอนว่า ตอนนั้นผมไม่ได้รู้สึกตัวเลย
ขอโทษที่มาสายค่ะ หนูเป็นนักเรียนที่ย้ายมาเรียนที่นี่ตั้งแต่วันนี้ ชื่อทาคาสึกิอิจิกะค่ะ
ว่าละครชีวิตของพวกผม
อ้าวจะเริ่มโฮมรูมกันแล้วนะ
กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
ได้แล้วนะทุกคน
เวลานี้กล้องได้เริ่มจับภาพแล้ว
ตอนอยู่โรงเรียนเก่าเธออยู่ชมรมไหนเหรอ
แปลกดีจังเลยที่ย้ายมาช่วงนี้นะ
ผมสีสวยจังเลยสีจริงหรือเปล่า
จังอะฮะ
เอาละเอาละถอยไปเลยนะพวกหมาป่าหิวโหยทั้งหลาย
อะไรกันเล่าอย่ามันเนาะ
ไม่สึกหรอสักหน่อย
เราเป็นเพื่อนร่วมห้องกันนะ
พวกนายนี่ถ้าไม่ทำตัวดีๆแล้วก็ ฉันจะทำอะไรดีๆให้ดู
นี่เที่ยงนี้กินอะไรดีอะ
จริงด้วยรายการเมื่อวานนะ
ฉันชื่อยามาโนะเลมอน
คือ ทาคาสึกิอิจิกะค่ะ เอ๊ะฉันทำอะไรแปลกเลยคะ
ถ้าทางเรา จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะ
เหรอคะ คุณยามาโนะ
เรื่องเลมอนก็ได้นะ
งั้นเลมอนฉันถามอะไรหน่อยได้ไหม
อะไรงั้นเหรอ
ทำไมใส่เครื่องแบบไม่เหมือนคนอื่นล่ะ
ความลับลับสุดยอดเลย
งั้นเหรอ
ว่าแต่เธอน่ะ ดูเลือกกินจังเลยนะ
เอ๊ะ มีอะไรแปลกงั้นเหรอ ก็แค่คาร์โบไฮเดรตกับของเหลวอยู่ในอัตราส่วนที่พอดีเลยนี่มีอะไรอยู่ในไข่ต้อง
เธอเนี่ยประหลาดดีนะ
ตรงไหนแบบไหนล่ะ
ก็ตรงเมื่อกี้แหละ
คุณทาคาสึกิอิจิกะ ย้ายมาอยู่ปี3ห้อง A วันนี้ ส่วนสูง160เซนติเมตรน้ำหนัก41กิโลกรัม สัดส่วนจากบนลงล่าง92 58 88เบอร์รองเท้าก็
ไปเอามาจากไหนกันเนอะ
จากไหนเหรอ อาจารย์ครับ ผมอยากจะทราบเรื่องของรุ่นพี่ที่เพิ่งย้ายมาวันนี้ จะได้ไหมครับอาจารย์
แหม อิชิงากิคุงแล้วก็เราห้ามมาไปบอกใครเชียวนะจ๊ะ
ก็ราวๆนั้นนั่นแหละ
ผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
จะไม่ขอบคุณฉันหน่อยเหรอ
ขอบคุณมาก
ด้วยความยินดี
มาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้อ่ะ
อ๋อ อ๋อ ทีนี้ก็ว่า
โย่กินข้าวกันเสร็จแล้วเหรอ
อ๋อแบบนี้นี่เอง นี่นายจะแอบถ่ายเขาอีกแล้วเหรอ
เมื่อ ไม่ใช่นะนั่นมันบังเอิญไปกดโดนชัตเตอร์ต่างหากแล้วก็มันจริงนี่
โกหก
อะไรอ่ะ
อยากจะทุบนายตายจริงๆเลย
อ๋อ เฮ้ยก็ทุบอยู่ไม่ใช่เหรอ
ว่าคู่รักดีกันน่ะ
นี่โนหูนะนี่แน่
เอาละ
พอได้แล้วฉัน
ตัดสินใจแล้ว
ฉันไม่ไหวหรอกชุดบิกินี่น่ารักน่ารักอะไรก็ไม่มีเลย
ใคร ไปกันเถอะ
อ๋อ แล้วจะให้ไปไหนอ่ะ
นี่อาหารกลางวันฉันน่ะมัน
สวัสดีครับ ขอโทษนะครับพอมีเวลาไหมครับ
เฮ้ยเทสโร่ นายคิดจะทำอะไรอ่ะ
เอาเถอะหน้าไว้ฉันจัดการเอง
ฮะ
อ๋อ
ไม่มีอะไรค่ะ มีอะไรเหรอ
คุณคือรุ่นพี่ทาคาสกิอิจิกะที่เพิ่งย้ายมาสินะครับ ผมชื่ออิชิงากิเทสึโร่ชั้นปีหนึ่งครับส่วนเจ้านี่คิริชิมะไคโตะที่จริงผมกับเพื่อนๆกะว่าจะถ่ายทำหนังกันเรื่องนึงอะครับ แล้วก็รุ่นพี่ครับถ้าไม่ว่าอะไรผมอยากให้รุ่นพี่มาช่วยเล่นหน่อยนะครับ
เออหา
เฮ้
เฮ้ยอยู่ดีๆพูดอะไรอ่ะ
ก็ได้ค่ะ
เอ๊ะ
เอ๋
คือถ้าฉันพอจะเป็นประโยชน์ได้บ้างก็อยากจะขอร่วมด้วยค่ะ
สิ่งที่เริ่มขยับไปครั้งหนึ่งแล้ว มันก็ยากที่จะหยุด
ถ้าอย่างนั้นแล้ว ฉันก็จะเอาด้วย
ครับ
ครับ
ฉันยามาโนะเลมอน
ในขณะที่เรายัง
เอ๋
ชั้นปี3
ปี
ไม่รู้สึกตัว
ฝากตัวด้วยนะ
สามเหรอ
รุ่นพี่เหรอเนี่ย
กล้องนั้น ก็ได้เริ่มจับภาพแล้ว
เอ้ยก็แค่ลองชวนดูเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่คิดเลยว่าเขาจะตอบตกลงน่ะ รุ่นพี่อิจิกะใจปล้ำเกินไปแล้ว
บ้าชะมัดเลยนายเนี่ย
ถ้าตัดสินใจได้แล้วก็ลุยเลยสิคือคติประจำใจของฉันน่ะนะรู้สึกดีชะมัดเลยนะ แถมวิวก็สุดยอด
พูดจายังกับลุง
เน่นี่พวกนายจะทำจริงๆเหรอ หนังเนี่ย
ก็ชวนรุ่นพี่เขาไปแล้วนี่นานะ
แล้วจะทำเรื่องแนวไหนเหรอ
เรื่องนั้นน่ะให้รุ่นพี่เลมอนตัวเล็กเป็นคนจัดการไปนะเพราะว่ายังไงซะ
อ๋อเรื่องเนื้อเรื่องน่ะไว้ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง พอดีมีบทที่เขียนเตรียมจะเอาไปให้ลูคัสอยู่นะ
ระดับฮอลลีวูดเหรอ
นี่เขียนขึ้นมาเล่นๆเองใช่ไหมครับ
<laughs>
เขาว่าเอาไว้อย่างนั้นน่ะ
เข้าใจแล้ว
เออ
งั้น ฉันก็จะทำด้วย
เออ
ฉันก็ด้วยบางทีอาจจะชื่อเรื่องเบื้องหลังได้บ้างอะนะ
ไม่หรอกมิโอต้องแสดงสิ
ฮะไม่นะไม่เอาไม่เอา
ทำไมเล่าก็ดีออก
ไม่เอานะ
ถ่ายหนัง เหรอ
ผู้กำกับคะ ช่วยแนะนำเรื่องการแสดงให้ฉันหน่อยนะ ได้ไหมคะ
งั้น
จะสอนแบบปอกเปลือกเลยจ้า
หมดเปลือกตั้งหากแล้วคะ
อ๋อ
ทำอะไรอยู่วะฮะ
เอ๊ะ
ไม่มีอะไร
แล้วนั่นมันอะไรอ่ะ
เหรอ
นี่ไงตรงเนี้ย
เอ๊ะอะไรเหรอ
นั่นมันรอยจูบไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยนี่ค่ะ
เตรียมตัวดีจริง
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
ก็บอกแล้วว่ารอยจูบอะ
ไม่ใช่แล้ว โดนแมลงกัดตอนออกไปถ่ายทำเมื่อวานต่างหาก
ให้ตายสิ ไม่เห็นจะจำได้เลยว่า
แล้วทำไม
อ๋อ
ถึงได้เงียบไปล่ะ
ไหนว่าจำไม่ได้ไง
นี่นายไปไถ่ท่าไหนกันเนี่ย
ก็บอกว่าไม่ใช่ไง
การขอลดภาษีที่ดินของเกษตรกร การเปิดอภิปรายกลุ่มอย่างอิสระของพลเมือง
โล่งอกไปที
และความต้องการปรับปรุงสนธิสัญญาความเท่าเทียมกันกับต่างชาติ
ยังแข็งแรงดีสินะ
สามอย่างนี้เป็นข้อเรียกร้องหลักๆนะ
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2
ถ้างั้นวันหยุดพรุ่งนี้ให้ทุกคนมารวมตัวกัน และเปิดประชุมเรื่องทำหนังกันนะ
อืม
งั้นฉันจะเป็นคนไปติดต่อพวกรุ่นพี่เลมอนเองนะ
อืม งั้นไปก่อนละ
โอ้
เจอกันพรุ่งนี้นะ
อืม
งั้นฉันก็กลับละ
โอ้ระวังตัวด้วยล่ะ ดูตั้งตารอมากกว่าที่เห็นนะไคโตะนะ
อย่างงั้นเหรอ
ใช่ นี่ฉันยุ่งไม่เข้าเรื่องหรือเปล่า
เรื่องไหนอ่ะ
เอาเถอะโอกาสน่ะมีไว้เยอะๆจะดีกว่านะพยายามเข้าล่ะ
ถ้าเป็นรู้ดีแบบเนี้ยมันน่าหงุดหงิดที่สุดเลย
<laughs>
อ๋อ อะ อารมณ์ดีจริงๆเลยเรา แต่ว่า หนังเหรอ เออ นั่นมัน
แบบนี้แหละ ไม่ผิดพลาดแน่นอน
ทำอะไรอยู่เหรอครับ
เอ๊ะ คือ
ไคโตะครับคริชิมะไคโตะ
อ๋อไคโตะคุง แต่ทำไม
คือ ผมมองเห็นจากตรงนั้นนะครับว่าแต่ตกปลาอยู่เหรอครับนั่น
ใช่แล้วล่ะอันนี้งานอดิเรกฉันน่ะ
เรื่องนั้นน่ะช่างมันเถอะครับ
ฮะ
แม่น้ำนี่น่ะ ไม่มีปลาแล้วครับ
ขอบคุณนะ ที่อุตส่าห์มาบอก
ดีใจที่ได้ช่วยนะครับ
ฉันยังไม่ค่อยรู้จักแถวนี้เท่าไหร่เลยนะ ช่วยได้มากเลยละจ้ะ
ก็คือถ้าอยากตกปลาแล้วก็ไปทางนั้นอีกหน่อยจะเจอกับแม่น้ำใหญ่นะครับถ้าไปที่นั่นแล้วก็งั้นผมขอตัวนะครับเอ๊ะ
เปล่าจ้ะไม่มีอะไร คือว่าขอฝากตัวด้วยนะ เอ๊ะ
ครับ ฮะ ทางนี้ก็ด้วยครับ เอ้ย ทำเรื่องน่าเสียดายลงไปหรือเปล่านะ ถ้าเราจะชวนคุยต่ออีกสักหน่อยก็คงดี ยังไงดีนะแบบว่า ขอถามตรงๆนะครับ รุ่นพี่อิจิกะน่ะย้ายมาอยู่ที่นี่คนเดียวสินะครับ
ยอดเลยรู้ได้ยังไงนะ
แค่ดูสัมภาระที่อยู่ในมือก็รู้แล้วล่ะครับ เป็นการสังเกตอย่างง่ายๆน่ะ แล้วผมก็เลยสันนิษฐานต่ออีกว่า รุ่นพี่น่ะกำลังแย่เลยเพราะไม่มีที่อยู่
แหมแหมยอดเยี่ยมอีกแล้ว
แล้วก็คงจะมีปัญหาอะไรบางอย่างกับที่พักเดิม
ถูกต้องถูกต้อง
ผู้ที่ถูกก็คือมืดแปดด้านการที่ไปนั่งตกปลาตรงนั้นเป็นข้อพิสูจน์ที่ดีเลยล่ะครับ
ตอบถูกอีกแล้ว
คือว่า
ฮะ
ไปที่บ้านผมไหมล่ะครับ
เอ๊ะ
ถ้ารุ่นพี่อิจิกะไม่รังเกียจ นะครับ
จะดีจริงๆเหรอ
แน่นอนครับ และที่นี่ ก็คือบ้านของผมครับ
ว้าวบ้านหลังใหญ่จังเลย
เป็นบ้านของคุณยายที่เสียไปแล้วนะครับใหญ่เกินไปจนแทบจะดูแลไม่ไหวนะถึงจะมีรุ่นพี่เพิ่มมาอีกคนก็ไม่เป็นไรแล้วครับ
เยี่ยมไปเลย
แล้วก็ ถ้าเราอยู่ด้วยกันผมเองก็สามารถแนะนำการแสดงให้ได้ด้วยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้น จะสอนแบบปอกเปลือกเลยครับ
ไม่ใช่ว่าหมดเปลือกหรอกเหรอจ๊ะ
น่าเสียนะครับเดี๋ยว นี่มันความเป็นจริงเหรอครับ
คะ
คือตั้งแต่ตอนไหน
ก็สักพักใหญ่ๆแล้วละมั้ง ไคโตคุง แต่ว่าช่วยได้มากเลยล่ะ ฉันน่ากำลังแย่อยู่จริงๆนั่นแหละ
ฮะ ฮะ พูดถึงอะไรอยู่นะครับ
เอ๊ะ ก็ที่ชวนมาที่บ้านเธอไง
ได้ยินจากตรงนั้นเองสินะเฮ้ย แล้วเดี๋ยวก่อนสิครับ เมื่อกี้นี่มัน เป็นแค่จินตนาการแถมยังพูดอยู่คนเดียว แล้วที่บ้านก็มีพี่สาวผมอยู่ด้วยครับ ถ้าอยู่ดีๆพาผู้หญิงเข้าบ้านต้องลมจับแน่ๆเลยครับ
นั่นสินะ ก็จริงนะเข้าใจแล้วล่ะ ขอโทษที่รบกวนนะ
เอ๊ะ จะไปไหนนะครับรุ่นพี่
จะลองหาที่ที่ พอจะนอนได้แถวนี้ดูนะ
ไอ้ท่อ
เอ๊ะ คุณนานามิ
อ้าวคณะจัง
แปลกจังเลยนะคะ มาเจอคุณได้ในที่แบบนี้ตอนเวลานี้
พอดีว่าเหลือแค่ส่งมอบงาน แล้วก็เตรียมตัวนิดหน่อยนะจ๊ะ
เตรียมตัวเหรอคะ
จ้ะ แต่เจ้านี่ก็ดันมาเครื่องเสียเอาซะก่อนน่ะ อ๋อจริงด้วยคณะจังทำไมว่าอะไร ฉันมีเรื่องอยากวานหน่อยนะจ๊ะ
คะ
นั่งแถวนั้นก็ได้ครับ สัมภาระก็เอาไว้ตรงนี้ โอ้ยหนักสุดๆโอ้โหหอบมาถึงนี่ได้ไงครับเนี่ย
อ๋อก็แรง
แรง
ออกแรงลากนิดเดียวเองมันมีวิธีอยู่นะ
แค่คืนนี้คืนเดียวนะครับ ให้อยู่ที่นี่ได้แค่คืนเดียว มีอะไรเหรอครับ
ขอโทษนะฉันเพิ่งเคยเข้าห้องของเด็กผู้ชายเป็นครั้งแรกนะ
งั้นเหรอครับ จริงด้วยมัวแต่เล่นแบบนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมไปเอาอาหารมาให้ ไม่สิพี่น่ะจะกลับมาตอนทุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นควรจะไปอาบน้ำก่อนเลยเสื้อผ้าของรุ่นพี่อยู่ในนี้สินะครับ
ขอโทษนะจ๊ะ
แล้วมันมีอะไรอยู่เหรอครับ ในนั้นน่ะ
อันนี้คือแชมพู
ชุดนอน ชุดนอน ชุดนอนของพี่เนี่ยโป๊ชะมัดเลยฮะ อย่างแรกก็เสื้อผ้าแล้วนะ ผมวาง ชุดที่จะไว้เปลี่ยนบนเครื่องซักผ้านะครับ
ขอบคุณนะ
ไม่ต้องออกมาก็ได้ครับ
ฮะ
กว่าจะถึงทุ่มหนึ่งก็อีกนานเลย วันนี้มันอะไรกันเนี่ย ได้เจอกับรุ่นพี่ ตัดสินใจจะสร้างหนัง แถมไม่รู้ทำไมรุ่นพี่ถึงมาอยู่ที่บ้าน เอาเถอะ เราเองก็เอาของไปเก็บ แล้วเปลี่ยนเสื้อ อ๋อ จริงด้วยรองเท้าก็ต้องเอาไปเก็บเหมือนกันโอ๊ย อะไรกัน ตรงนี้ที่โดนแมลงกัดนี่อ๋อ อะไร เนี่ย
ไคโตะคุงเสื้อผ้าพวกนี้นะ ไคโตะคุง ไคโตะคุง ไคโตะคุงเป็นอะไรนะทำใจดีๆนะ ไคโตะคุง นี่มัน การผลัดเปลี่ยนเซลล์ ลีนอน โล่งอกไปทียังทำงานได้อยู่ ขอโทษ ขอโทษนะ ไม่เป็นไรแล้วล่ะ นะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ ช่วยได้เยอะเลยล่ะคันนะจัง
ไม่ละค่ะ ว่าแต่ย้ายไปตั้ง3 เดือนเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะฝากไคโตะไว้ด้วยนะคณะจัง
ฮะ
ถ้ายังไงจะมาค้างก็ได้นะ
เออ ไม่นะคะ
พี่น่ะเชียร์คณะจังอยู่เลยนะ
อืมหมายความว่ายังไงอะคะ
แหมแหมถ้าเป็นกลบเกลื่อน
เออ คือ
มีอะไรเหรอคะ
พี่คงสายตาแย่ลงอีกแล้วล่ะ รู้สึกว่าจะเหมือนเห็นภาพลวงตาของไคคุงกับเด็กผู้หญิงกำลังกอดกันท่ามกลางแสงสว่างนะจ้า
อะไรกันคะนั่นประหลาดจังเลยอะ
ก็นั่นนะสิ
เออ คือ
ฮะ
เออ คือว่ามัน
น่า
น่าอายกันเลย เออคือว่า
ถอยออกไปก่อนเลยนะ
เออค่ะค่ะ
แน่นอนว่าผม ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ปิดไว้ปิดไว้สิ
แต่ที่รู้ก็คือ
ที่เหลืออยู่ก็คือ
ที่เหลืออยู่ก็คือ
เพราะว่าฉันน่ะ
ความรู้สึกที่เอ่อล้นออกมา
ไม่อยากให้เธอรับรู้
หลั่งไหลไม่ยอม